สวัสดีครับ Daimalaopai ในคลิปนี้นะครับ เราจะนำเสนอหนึ่งชิ้นงานครับนะฮะ ชิ้นงานนี้นะครับผมได้มาเมื่อประมาณสามสัปดาห์ก่อนครับที่ จตุจักรนะครับ นะฮะ เป็นกล่องเงินครับ มีขาตั้งด้วยนะครับแต่ว่าตรงฐานนี้หายไปนะฮะ ตอนได้มาตอนแรกนะครับใหม่ๆเนี่ยตอนนั้นนะฮะที่ได้มาเนี่ยเป็นสีดำแบบนี้เลยครับ นะสีดำนะฮะอย่างนี้เลยครับ แต่ว่า ผมทำความสะอาดครับทำความสะอาดหนึ่งด้านครับ นะฮะออกมาเป็นขาวแบบนี้เลยครับ คนขายเขาก็ไม่รู้นะครับเป็นอะไรนะครับชิ้นนี้ได้มาในราคารู้สึกว่าจะ เป็นเงินนะครับน่าจะประมาณห้าร้อยบาทนะ นะครับ มันคือตัวนี้ครับสมัยช่วงรัชกาลที่ห้าที่หกนะฮะมันจะเป็นตัวใส่กล่องไม้ขีดครับนะฮะเขาจะเป็นฐานนี้นะครับคือเอาไม้ขีดเนี่ยใส่ไปตรงกลางพอไม้ขีดใส่ไปแล้วเนี่ยเขากล่องไม้ขีดเนี่ยจะเปิดออกและทำให้เราเนี่ยเห็นหัวไม้ขีด หลังจากนั้นก็เอาไม้ขีดออกมาแล้วก็จุดครับ สรุปแล้วมันคือ ที่วางกล่องไม้ขีดนั่นเองครับ นี่นะครับ Daimalaopai นะครับเราจะนำเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับจากสิ่งที่เราได้มาแล้วก็นำมาเสนอเล่าสู่กันฟังครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ